หัวหน้าเผ่าไท่เทียน ขอบคุณที่ใต้เท้าเฉออิงใช้ดอกม่วงช่วยรักษาชีวิตลูกชายของข้าเอาไว้ ข้าขอขอบคุณอย่างยิ่ง ท่านไม่ต้องขอบใจข้าหรอก นี่ไม่ใช่ความดีความชอบของข้าหรอกนะ สมุนไพรที่สามารถแก้พิษได้ ลู่หลิงเป็นผู้ค้นพบ หากต้องการที่จะขอบคุณ ให้ขอบคุณลู่หลิงจะดีกว่านะ
เอ๊ะ เออ ไม่เป็นไรดอกเจ้าค่ะ ในฐานะเป็นส่วนหนึ่งของเผ่า นี่เป็นสิ่งที่ข้าสมควรทำอยู่แล้วล่ะ ลู่หลิง นางเนี่ย นางนอกจากจะอ่อยสัตว์ตัวผู้แล้วก็ยังทำอะไรได้อีกเหรอ นั่นน่ะสิ ใต้เท้าเฉออิง อย่าถูกนางหลอกหน่อยเลย อ้า ดั้งเดิมนิสัยแย่ขนาดไหนกันเชียว ทำดีก็ไม่มีใครเชื่อเลยสักคน
ว่าที่ภรรยาของใต้เท้าเฉออิง ใช่สิ่งที่พวกเจ้าจะวิจารณ์กันได้หรือยังไง รีบไปขอโทษเดี๋ยวนี้นะ
อะ
ที่เผ่าของเรารุ่งเรืองเช่นนี้ได้ เป็นเพราะเฉออิงคอยปกป้อง แต่ต้องไม่ได้เด็ดขาด
ลู่หลิง ข้าขอโทษ ดั้งเดิมชื่อเสียงชาวโชเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ข้าต้องอยู่อย่างว่าง่ายไม่ทะเลาะกับใครอีก ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ครั้งหน้าอย่าทำแบบนี้อีกก็แล้วกันนะ
พวกข้าไปก่อนละ ส่วนเด็กปากไม่มีหูรูดนี่ ข้ากลับไปจะรีบจัดการให้
ฮะ ข้าดูยายกวางขี้อ่อยนี้จะได้ใจเกินไปแล้ว
หุบปากเดี๋ยวนี้นะ
โอ้
นางไร้มารยาทกับเจ้าขนาดนี้ จริงๆแล้วเจ้าจะโกรธเหมือนแต่ก่อนก็ได้นะ เจ้ารู้อยู่แล้ว ไม่ว่าเจ้าทำอะไร ข้าจะอยู่ข้างๆเจ้า
อืม ขอบใจนะ ถูกรักแบบนี้ ลู่หลิงคนก่อนโชคดีจริงเลย ร่างเดิมไม่รู้จักพอกันไปแล้วล่ะ
ทำไมล่ะ นี่เจ้ากำลังคิดสิ่งใดอยู่กันแน่
อ๋อไม่ไม่มีอะไร แค่กำลังคิดว่าทำไมท่านถึงได้ชอบข้า ด้วยคนนิสัยเช่นข้าไม่สมควรได้รับความรักจากใครด้วยซ้ำ
เออ มีตรงไหนที่ควรค่าให้ท่านชอบ
มีตรงไหนที่ควรค่าให้ท่านชอบล่ะ
ทำไมเจ้าถึงได้ว่าตัวเองเช่นนี้เล่า เจ้าน่ะ
คือว่า ข้าอะไรกันล่ะ
เริ่มตั้งแต่เมื่อนานมาแล้ว ข้ามีความรู้สึกแปลกๆบางอย่าง
<laughs>
พวกเราโตมาด้วยกันตั้งแต่เด็ก เธอเหมือนเป็นดวงอาทิตย์ดวงน้อยๆ ที่ส่องประกายให้คนรอบข้าง ไอ้ลูกไม่มีพ่อมีแม่ ส่วนคนอย่างข้า สัตว์เลือดเย็นน่ากลัวชะมัด ข้าอยากเหยียบมันให้ตายจริงๆ
ไปซะไป พวกเจ้าน่ะสิ แม่ไม่เลี้ยง ไม่มีมารยาท
เออเออเจ็บนะ ลู่หลิงอีกแล้วเหรอ ยายกวางน้อยนี่ชักเกินไปแล้วนะ
อ๋อ ไม่เป็นไรแล้วนะ อย่าฟังคำพูดร้ายๆของพวกเขานะ ข้าคิดว่าเลือดเย็นสิ ดี จะได้เย็นๆยังไงล่ะ <laughs> จะว่าไหม
เพียงได้รับความอบอุ่นจากนางเพียงเล็กน้อยก็พอแล้ว ตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมา ข้าก็ตัดสินใจว่าจะเก็บความอบอุ่นนั้นไว้ แต่ว่าหลังจากที่ในเผ่าเสียการเซ่นไหว้ ลู่หลิงก็เปลี่ยนไป คล้ายกับเปลี่ยนไปเป็นอีกคนหนึ่ง
เชออิง จะไม่มีธุระอย่างอื่นให้ต้องทำแล้วล่ะ
ชอบปฏิบัติกับเฉออิงแบบนี้ เหมือนไม่กลัวเขาเลยแหละ
<laughs> เขาน่ะแหละ ว่าง่าย เชื่อฟังไม่น่าสนใจเลยสักนิด
ข้ารู้ว่านี่ไม่ใช่ลู่หลิงที่ข้าคุ้นเคย แล้วเจ้าก็ไม่ใช่แบบนี้ตลอด
อืม อืม ต่อไปนี้ข้าจะไม่เป็นแบบนี้แล้ว ข้าไม่ใช่ลู่หลิง ดังนั้นนางคนก่อนไม่มีความเกี่ยวข้องกับข้าเลยแม้แต่นิดเดียว ชีวิตต่อไปจากนี้ ถึงจะสำคัญที่สุด ในเมื่อโชคชะตาทำให้ฉันมาที่นี่ ฉันก็จะไม่ทำตัวเป็นแอปใสๆให้ใครก็มาถามตีอีกแล้ว เชออิง ข้าขอบใจที่เจ้าสนับสนุนและรองรับเรื่องไร้สาระของข้าเสมอมานะ แต่ข้าไม่สามารถทำแบบนั้นตลอดไปได้เลย ทางต่อจากนี้ ข้าควรเติบโตได้แล้ว ฉันต้องใช้ตัวเองเพื่อเดินต่อไป
ลู่หลิงที่ข้าคุ้นเคยในที่สุดก็กลับมาแล้ว ได้สิ แม้ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่ว่าต่อจากนี้ข้าจะปกป้องเจ้าเอง งั้นให้ข้าดูหน่อยสิ ว่าที่ภรรยาตัวน้อยของข้าโตยังไง
อะ <laughs> ปล่อยข้าเดี๋ยวนี้นะ ข้าพูดเรื่องสำคัญกับเจ้าอยู่นะ อย่าล้อข้าเล่นแบบนี้สิ
เออเออ ดีจังเลย หัวหน้าเผ่าน้อยตื่นแล้ว ข้าถูกแมงมุมพิษกัดไม่ใช่เหรอ ใครเป็นคนช่วยข้าเอาไว้ หัวหน้าเผ่าน้อย ถ้าพูดไปท่านอย่าโกรธนะ คือลู่หลิงเน่ะที่ช่วยท่านเอาไว้ เป็นไปได้ยังไงยายผู้หญิงคนนั้นกำลังใช้ลูกไม้ใหม่มาอ่อยข้าเหรอ ลู่หลิง จะออกมาเดี๋ยวนี้นะ
เอ๊ะ
เสียงใคร ลู่หลิง
หัวหน้าเผ่าน้อยบาดเจ็บยังไม่หายดี ทำไมถึงได้รีบร้อนออกมาจังเลยล่ะ
เจ้าเลิกทำตัวเป็นใส่ซื่อได้แล้วเนอะ ข้ารู้หรอกนะว่าเจ้าเป็นคนยังไง
ข้าเป็นคนยังไงล่ะ
ใต้เท้าเฉออิง ท่านอย่าถูกผู้หญิงคนนี้หลอกเลยนะ ก่อนหน้านี้นางอ่อยข้าแล้วอ่อยข้าอีก ครั้งนี้ก็ต้องมีลูกไม้อะไรอีกแน่ๆ
ทำไมฉันถึงได้ลืมเรื่องนี้ไปนะ หัวหน้าเผ่าน้อย ผลไม้ที่ลู่หลิงเก็บมาเอง ลองชิมดูสิว่าผลไม้หวานหรือว่าลู่หลิงหวานมากกว่า ในหนังสือ เพราะลู่หลิงจับซือเหมิงไม่ได้เลยเปลี่ยนมาจับหัวหน้าเผ่าน้อยอยู่ช่วงหนึ่ง ไม่ยุติธรรมเลย ไม่ยุติธรรม
ลู่หลิง ข้าไม่เชื่อว่าเจ้าจะช่วยข้าโดยไม่หวังผลตอบแทนหรอก นี่เจ้ามีจุดประสงค์อะไรกันแน่ รีบพูดมาซะ หัวหน้าเผ่าน้อย จะมาถามหาภรรยาของข้าที่หน้าถ้ำของข้าไม่ค่อยจะเหมาะสมมั้ง ถึงยังไง ข้าก็เป็นว่าที่สามีของนาง ลู่หลิง ทางที่ดีเจ้ารีบหาข้ออ้างดีๆมาอธิบายซะ
เอ๊ะ เรื่องนั้น
ทุ่งซิวลั่ว ทุ่งซิวลั่วมาอีกแล้ว ว่ามาสิ บอกหัวหน้าเผ่าน้อยถึงเหตุผลที่เจ้าไปยุ่งกับเขา
เออ
ข้าดูแล้ว ข้ามีตรงไหนที่สู้หัวหน้าเผ่าน้อยไม่ได้ ข้าจะได้แก้ไขยังไง
ช่วยด้วย ผู้ชายคนนี้หึงแปลกมาก ความสัมพันธ์ที่ยุ่งยาก ช่างน่ากลัวจริงๆ ดูเหมือนว่าฉันจะต้องคิดหาวิธีแยกอดีตกับชีวิตฉันในอนาคตของใหม่ซะแล้ว ไม่อย่างนั้น วันๆก็ต้องมารับกับเรื่องยุ่งเหยิงแทนร่างเดิม ชีวิตแบบนี้ใครจะไปอยู่ไหว จริงๆแล้วก็เพราะว่าข้า เออ เมื่อก่อน ตาข้าบอดไปน่ะ ถูกต้องแล้ว เป็นอย่างนี้แหละ เมื่อก่อนตาข้าบอดไปจริงๆ ถึงได้ชอบหัวหน้าเผ่าน้อยได้ ตอนนี้ข้าคิดได้แล้ว ข้าลู่หลิง ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป จะไม่ใช่ลู่หลิงคนเดิม ที่ในหัวมีแต่เรื่องรักๆใคร่ๆอีกแล้ว ตอนนี้ลู่หลิงจะคิดแค่เรื่องงาน หาเงิน อะ ไม่ใช่สิ เก็บเสบียงไว้ใช้สำหรับหน้าหนาวน่ะ
เก็บเสบียงสำหรับหน้าหนาวล่ะ เจ้าเนี่ยนะ <laughs> เจ้ามันทำได้แค่กินกับอ่อยผู้ชายเท่านั้นแหละไม่ใช่เหรอ
เมื่อก่อนสายตาของข้ามืดบอดเกินไป ถึงมองเห็นแค่สัตว์เพศชายเท่านั้น แต่ทว่าตอนนี้เนี่ย ข้าเพียงหวังให้ทุกคนผ่านหน้าหนาวไปโดยมีอาหารอุดมสมบูรณ์ ไม่มีใครบาดเจ็บก็พอแล้วล่ะ
ไม่เหมือนลู่หลิงคนเดิมเลย
ดั้งเดิมสามารถแต่งงานกับเชออิง ได้เพราะเสบียงในหน้าหนาว แสดงว่าโลกใบนี้มีความต้องการต่ออาหารมากกว่าที่ฉันคิดไว้มากแน่นอน แม้ว่าฉันจะมาจากโลกในอนาคต ก็ควรจะใช้ความสามารถของตัวเอง พยายามทำให้ตัวเองและคนในทุกคนใช้ชีวิตในโลกนี้ต่อไปให้ได้
เจ้า เป็นไปได้ไง
ก็มันเป็นไปแล้วนี่นะ
ข้าเชื่อเจ้านะ ลู่หลิง
อืม ขอบใจนะ หัวหน้าเผ่าน้อย เมื่อก่อนอาจจะเป็นเพราะว่าข้าไม่รู้ความ ถึงได้ไปพัวพันกับท่าน แต่ต่อจากนี้ไป ข้าจะไม่ทำอีกแล้วล่ะ
เหมือนว่าลู่หลิงจะเปลี่ยนไปแล้วจริงๆ เมื่อก่อนก่อแกะข้าขนาดนั้น ต่อมาบทจะปล่อยก็ปล่อยไปเสียได้ ข้าได้ยินคำพูดนี้ เดิมทีต้องดีใจสิ แต่ทำไมตอนนี้ข้ากลับรู้สึกไม่ได้ยินดีนะ ไม่ นี่น่าจะเป็นลูกไม้แบบใหม่ที่นางใช้อ่อยข้าต่างหากแล้ว ข้าต้องไม่มีทางชอบผู้หญิงแบบนางโดยเด็ดขาด
ไม่พูดอะไรสักคำ แต่กอดเอาไว้ แถมให้ข้านั่งตรงตักของเขาอีกต่างหาก อืม คือว่า ทำไมดูท่าทางเจ้าถึงได้มีความสุขมากอย่างนั้นล่ะ
ก็เจ้าปฏิเสธหัวหน้าเผ่าน้อย ข้าน่ะดีใจมากๆเลยรู้ไหม วางใจเถอะ สิ่งเหล่านั้นที่เจ้าพูด ข้าจะทำให้มันเป็นจริง ข้าไม่มีทางให้เจ้าต้องผิดหวัง งูกำลังมีความสุขกับการเกี้ยวสาว
ไม่ต้องหรอก ข้าทำได้อยู่แล้ว สมกับเป็นพระเอกที่ได้รับความนิยมในหนังสือ ขืนเชออิงเป็นแบบนี้ต่อไปฉันคงห้ามไม่ให้ชอบเขาไม่ไหวแน่ แต่ว่าอีกสองเดือน นางเอกในนิยายก็จะปรากฏตัวแล้ว หลังจากที่นางเอกปรากฏตัวความสนใจของทุกคนก็คงถูกนางเอกดึงดูดไปหมด เชออิงเองก็คงไม่มีข้อยกเว้น สุดท้ายแล้วพระเอกก็ต้องอยู่กับนางเอกตลอดไปอยู่ดี รอให้นางเอกตัวจริงปรากฏตัว เชออิงดีกับนางเหมือนที่ทำกับข้ารอให้ถึงเวลานั้นข้าจะทำยังไงดีล่ะ อีกอย่างที่สำคัญก็คือ ร่างเดิมที่เป็นตัวร้ายอยู่ทุกหนทุกแห่ง สุดท้ายแล้วเพราะว่าทำร้ายนางเอกผู้เป็นที่รักของทุกคน ทุกคนก็เลยลงมติให้ประหารชีวิตนาง สามารถพูดได้ว่าความตายของร่างเดิมเป็นเพราะทุกคนไม่พอใจในร่างเดิมจนถึงขีดสุด ส่วนการบาดเจ็บของนางเอกเป็นเพียงชนวนชี้นำเท่านั้น จบแบบนี้ มันน่าเศร้าจริงๆ ไม่ได้การละ ถ้าหากฉันไม่ได้เปลี่ยนภาพลักษณ์ของร่างเดิมในใจของทุกคน แล้วหลังจากที่นางเอกปรากฏตัวฉันก็จะตายไปง่ายๆนะสิ
ทำไมจู่ๆตัวก็สั่นขึ้นมาล่ะ นี่เจ้าหนาวล่ะ
อืม เชออิง เจ้าพาข้าไปรวบรวมอาหารได้หรือไม่ เอ๊ะ ในเผ่านี้สิ่งที่ขาดแคลนมากที่สุดก็คืออาหารและสมุนไพรในช่วงฤดูหนาว หากต้องการเปลี่ยนแปลงภาพลักษณ์ของดั้งเดิมที่มีอยู่ในใจทุกคน วิธีที่ไวที่สุดก็คือเป็นคนที่มีประโยชน์ในเผ่า
ระวังนะ
อะ
ลู่หลิง เจ้าต้องการให้ข้าพาเจ้ามาบนภูเขาทำไม ดึกขนาดนี้มันอันตรายมากนะ
เออ ก็มาหาเสบียงที่ใช้ในตอนฤดูหนาวน่ะสิ ข้าเคยบอกแล้วว่าข้าทำได้หึ
ท่าทางของลู่หลิงเมื่อกี้นี้ นางสวยมากๆเลยล่ะ
เสี่ยวตู สามารถสแกนหาได้ไหม ว่าแถวบริเวณใกล้ๆนี้มีพืชที่สามารถทานได้บ้างไหม ตูตาตา กำลังสแกนหาพืชที่สามารถทานในบริเวณนี้โปรดรอสักครู่หนึ่ง
พืชที่ไม่รู้จักชื่อ พืชสมุนไพรดอกแดนดิไลออน เชียงมั่ว บุปผารำ สัตว์อาหาร ห่านป่าท้องถิ่น ไข่ห่านป่า
ว้าว ฮอต ที่นี่มีแต่ของดีๆทั้งนั้นเลย ตรงข้างหน้าไม่ไกลยังมีบุปผารามกับไก่ห่านป่าด้วยนะ ตูดาดา อืม อย่างนั้นเลยเหรอ อย่างนั้นก็ดีนะสิ อ่า ข้าหาของดีๆเจอแล้วล่ะ รีบตามข้ามาเถอะ อืม
ระวังนะ ข้างหน้าน่ะ
เอ๊ะ เอ๊ะ อืม เออ ข้างๆไข่ห่านป่ายังมีห่านยักษ์เฝ้าอยู่ โฮสเมื่อกี้เธอเพิ่งเข้าไปในอาณาเขตของมัน เสี่ยวตูทำไมไม่รีบพูดให้เร็วกว่านี้ล่ะ ขอโทษนะโฮส ข้าลืมไปนะ่ะ จะไม่เป็นไรใช่ไหม
อืม วางใจเถอะ คู่ของเจ้าไม่ได้รับบาดเจ็บง่ายขนาดนั้นหรอก เออ เออ
เป็นอะไรไปอีกล่ะ จะบาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่า
ทำไมเหรอ รู้สึกเป็นห่วงข้าขนาดนี้เชียว
เออ ข้า ข้าก็แค่กังวล ว่าหาก ข้าทำเจ้าบาดเจ็บขึ้นมา ข้าคงจะรู้สึกผิดมาก
ไม่ต้องรู้สึกผิดหรอก เจ้าเป็นคู่ของข้าที่ข้าปกป้อง เจ้าเป็นเรื่องที่เหมาะสมอยู่แล้ว นอกจากข้าตาย ข้าจะไม่มีวันให้เจ้าบาดเจ็บเป็นอันขาด
เชออิง เชอ อืม เขาจูบฉันอีกแล้ว ทำไมจู่ๆเจ้าก็มาจูบข้าล่ะ
สายตาที่เจ้ามองข้าเมื่อครู่นี้ ไม่ได้เรียกร้องให้ข้าจูบเจ้าหรอกเหรอ
ข้า ข้าเรียกร้องตรงไหนกัน
อ๋อ งั้นครั้งหน้าไม่อยากให้ข้าจูบก็อย่าส่งสายตาแบบนั้นมองข้าอีกนะ เข้าใจไหม ถ้าไม่เช่นนั้น ข้าเองก็คงควบคุมตัวเองไม่ให้จูบเจ้าไม่ได้
ช่วยด้วย เขาจีบเก่งเกินไปแล้ว ผู้ชายที่ข้าชอบ ไปมีความสัมพันธ์อันดีขนาดนี้กับนางแพทย์สยาลู่หลิงตอนไหนกัน